สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Happy Place พื้นที่ความสุขเช่นเคยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการเรานะคะมาชวนพูดคุยกันค่ะว่าเราเคยคันๆยุบๆยิบๆที่
อืม อุ๊ยอุ๊ย
ศีรษะบ้างไหมอะไรเงี้ยคันเสร็จปุ๊บอะไรคะหิมะตกหน้าหนาวหรือเปล่าไม่ใช่จ้าปรากฏว่าเป็นรังแคค่ะเพราะว่าเรายิ่งเกานะคะยิ่งเป็นแผลหนักเลยค่ะทีนี้ทำให้เสียบุคลิกภาพนะคะ
<laughs> ค่ะ เริ่มไม่มั่นใจแล้ว ค่ะอา อืม ค่ะ อืม
ใครมีอาการแบบนี้ค่ะรีบเข้ามาฟังค่ะวันนี้เราจะมาหาทางออกร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะรังแคนะคะก่อนอื่นเลยนะใครรู้บ้างรังแคคืออะไรนะคะรังแคสีขาวๆนะคะที่เห็นเป็นสะเก็ดบนหัวเราเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายบริเวณโคนผมเลยนะคะอันนี้ก็คือเกิดจากว่าเส้นผมของเรานะคะโดยทั่วไปเนี่ยเซลล์นะคะจะมีการผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะซึ่งปกตินะคะวงจรของการหลุดของเซลล์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ28วันค่ะแต่คนที่เป็นรังแคมันก็อาจจะเร็วกว่าปกติค่ะบางครั้งก็อาจจะมองเห็นด้วยตาเปล่านี่เลยล่ะค่ะแล้วก็ยิ่งเกานะก็ยิ่งหลุดร่วงเต็มไปหมดนะคะโดยเฉพาะโอ้โฮเนี่ยถ้าต้องใส่เสื้อสีดำหรือเสื้อ
อืม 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 อ๋อ อืม
สีเข้มๆนี่เรียกได้ว่าเสียความมั่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม โอ้ก็นิดหนึ่งเนาะบุคลิกภาพอะไรเนี่ยจะมาเกาะตรงเสื้อเราใช่ไหมคะแต่หยุดก่อนค่ะเราอย่าตกใจไปนะคะยังพอมีทางออกค่ะเริ่มที่ขั้นตอนที่1คือ
เออ ใช่สำคัญค่ะ ค่ะ อืม อืม
เราต้องดูแลนะคะก่อนการสระผมนะคะเราจะต้องล้างผมด้วยน้ำเปล่าทุกครั้งก่อนสระค่ะเพื่อล้างสิ่งสกปรกเนาะที่เราเจอมาแต่ละวันเนาะเพื่อให้เนี่ยพอล้างออกไปเสร็จเนี่ยเราก็จะสระผมให้เอานิ้วเนี่ยนวดเป็นวงกลมเบาๆนะคะที่หนังศีรษะของเราค่ะแล้วก็ค่อยชโลมแชมพูนะคะแล้วก็นวดต่อไปค่อยๆนวดอย่าไปเกาแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อื มค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็จะช่วยถนอมหนังศีรษะด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เกาแรงเนี่ยมันก็จะไม่ให้เกิดรังแคได้นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะค่ะพูดถึงขั้นตอนของการสระผมนะเราอะไม่ควรที่จะเกาแรงๆขณะสระผมเพราะว่าบางทีติดเกาต้องเกาแรงๆกลัวไม่สะอาดหรือว่าบางคนไปสระผมที่ร้านก็จะชอบบอกอุ๊ย
อืม อืม ขอแรงๆค่ะพี่แรงอีก <chuckles>
ขอช่างเขาขอแรงๆเลย เว้นไว้ก่อนนะคะช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเกานะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็เกิดปัญหารังแคตามมาได้นะคะ
อืม
แล้วก็แนะนำให้ใช้ยาสระผมค่ะที่มีตัวยาในการขจัดเชื้อราบนหนังศีรษะนะคะอย่างเช่นคีโตโคนาโซลนะคะซีลีเนียมซัลไฟด์เป็นต้นค่ะแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้น้ำอุ่นสระผมนะคะน้ำอุ่นของบางคนอาจจะเป็นน้ำอุ่นมาก
อืม อืม อืม
<chuckles> นะคะ
อืมเกือบจะสุกแล้วเลยเออ
ติดน้ำอุ่นจะสุกอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็พักจากน้ำอุ่นไว้ก่อนนะคะเพราะว่าการใช้น้ำอุ่นเนี่ยทำให้น้ำมันตามธรรมชาติของหนังศีรษะของเราเนี่ยถูกชะล้างออกไปค่ะทำให้หนังศีรษะแห้งแล้วก็เป็นรังแคได้ค่ะแล้วก็ควรที่จะใช้ครีมนวดนะคะนวดเส้นผมนะคะทิ้งไว้ประมาณ15-20นาทีก่อนล้างออกค่ะ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะขั้นตอนการสระผมก็สำคัญเช่นกันเนาะพี่ฝนค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
แล้วหลังจากที่เราสระเสร็จแล้วนะคะต้องทำยังไงคะให้มันแห้งค่ะเป่าผมให้แห้งนะคะบางคนแบบ
ค่ะ อืมเป่าเนาะ
ทำมาอย่างดีหมดแต่ตอนมาตายตอนจบนี่คือไม่เป่าให้แห้งนี่ก็คือมีโอกาสนะคะเกิด
ใช่ อา
เชื้อราหรือว่าความชื้นเนี่ยมันจะแพร่กระจายไปที่หนังศีรษะแล้วถ้าเรานอนทับเข้าไปอีกนะคะทีนี้ก็จะเริ่มหมักหมมไปที่หมอนนะคะเชื้อราก็รังควานศีรษะได้ในระยะยาวค่ะ
อา สะสมเนาะอาใช่ อืม ค่ะ
อีกอย่างที่อยากบอกก็คือหวีผมนะคะก็สำคัญค่ะบางคนชอบใช้หวีที่ซี่แหลมๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปทำร้ายหนังศีรษะค่ะบางคนมันนะเนาะ
อืม อืม มันเนาะ
มันถึงหนังศีรษะเหลือเกินอย่างงี้ก็ไม่ควรนะคะอยากจะให้แปรงที่อ่อนๆเบาๆนะคะค่อยแปรงผมนะคะและที่สำคัญเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะแล้วก็ไม่เครียดด้วยนะคะ
<chuckles> ค่ะ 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 ค่ะคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะหมั่นรักษาแล้วก็ดูแลความสะอาดนะคะของเส้นผมเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะไม่แกะไม่เกาจนเป็นแผลนะคะบางคนโอ้โฮเกาสนุกไม่ไหวเดี๋ยวมันจะเป็นแผลตามมาได้นะคะแล้วก็สระผมด้วยแชมพูที่มีตัวยาในเรื่องของการขจัดรังแคค่ะเพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากปัญหาของรังแคค่ะ
อืม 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 แซ่บ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะกับรายการ Happy Place พื้นที่ความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ